เมตตาคือความรัก เมตตาภาวนาเนี่ย คือการทำให้ความรักเนี่ยในสิ่งที่มีที่เป็นมันไม่เป็นทุกข์อ่ะถ้าคุณเมตตาอย่างเงี้ย คุณทำคุณก็จะสามารถเป็นบุคคลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในความรักเมตตาก็ต้องมีอุเบกขา กรุณาก็ต้องมีอุเบกขา อุเบกขาเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าถึงเราจะรักเขาเราเมตตาเขาและเขาไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็นเราก็ต้องวางท่าทีของใจถูก เราให้อภัยเขาแล้วเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิดว่าเขาควรเป็นเราก็ต้องวางท่าทีของใจถูกเนี่ยอุเบกขาคือการวางใจถูก เราชื่นชมยินดีเขาแล้วเขาไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็นนะเมตตากรุณามุทิตาเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยต้องมีปัญญาคู่หมดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถ้าอุเบกขาเนี่ยคือการวางท่าทีของจิตให้เป็นอิสระจากทุกข์ไม่เข้าไปครอบครองไม่เข้าไปจัดการสิ่งที่รักที่ให้อภัยมองเห็นสิ่งนั้นเป็นอย่างที่มันเป็นแต่ใจไม่เป็นทุกข์ก็ยังเจริญเมตตาได้อยู่มองเห็นสิ่งนั้นมันยังหยาบคายอย่างที่มันเป็นเรามีกรุณาแต่เป็นกรุณาคือการให้อภัยยังมีอุเบกขาอยู่ในใจด้วยแม้สิ่งนั้นจะยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนท่าทีได้ทันยังไม่มีหิริโอตปะได้ทันแต่เรายังกรุณาอยู่อย่างนี้เข้าใจป่ะ คือไม่ว่าคุณจะใช้เมตตาหรือกรุณาที่เราพูดกันมาคุณก็ต้องมีปัญญาประกบอยู่ ไม่ผลักเขาตกเหวค่ะ